กราบนมัสการองค์หลวงตาค่ะแล้วก็กราบท่านแม่ชีแล้วก็กัลยาณธรรมทุกท่านนะคะ ชื่อโบค่ะก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่3ค่ะหลวงตาก็คือครั้งแรกที่มาตอนเดือนพฤษภาหลวงตาทักว่าแบบมันมีความอยากค่ะอยากที่จะนิพพานก็คือมันเห็นทุกข์แล้วค่ะว่า ชีวิตนี้มันเกิดมาแล้วเป็นทุกข์แล้วมันมีความอยากที่จะนิพพานแล้วก็ตอนนั้นยังไม่เข้าใจว่านิพพานคืออะไรเจ้าค่ะก็ได้ฟังธรรมขององค์หลวงตามากขึ้นก็ เหมือนค่อยๆเหมือนกำลังเดินทางเจ้าค่ะ ค่อยๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็หลวงตาบอกว่าให้ไปฝึกสังเกต แต่ทุกๆการสังเกตรู้สึกว่ามันยังมีตัวเราอยู่เจ้าค่ะหลวงตาก็ครั้งนี้ตั้งใจมา4วัน5วัน4คืนก็ขอ หลวงตาเมตตาชี้แนะเจ้าค่ะ
ที่บอกว่าเมื่อก่อนไม่รู้ว่านิพพานคืออะไรจะไปเอาเดี๋ยวนี้รู้แล้วว่านิพพานคืออะไรไหนนิพพานคืออะไร
จริงๆนิพพานมันก็คือเป็นสภาวะที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติแล้วค่ะก็คือธรรมชาติมีสองสิ่งก็คือมีสังขารกับวิสังขารค่ะที่เข้าใจนะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดดับก็คือทำหน้าที่เกิดดับเป็นสังขารอยู่แล้วก็ตัววิสังขารเขาก็รู้เป็นธาตุรู้ของเขาอยู่แล้วเจ้าค่ะแล้วก็เราไม่มีแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับอะไรเลยแค่อยู่กับปัจจุบันค่ะ ก็เพียรเข้าใจแบบนี้แล้วก็พยายามที่จะอยู่กับปัจจุบันเจ้าค่ะ ก็มีหลงบ้างแต่พอรู้ มีสติรับรู้ว่าเมื่อกี้หลงไปก็แค่รู้ว่าอ๋อเมื่อกี้หลง ค่ะ แล้วก็ไม่ พยายามเพียรอยู่กับปัจจุบันว่าจะไม่มีผู้ได้ผู้มีผู้เป็นผู้ได้อะไรผู้เอาอะไรเจ้าค่ะ ก็ได้เมตตาของหลวงตา แล้วก็แม่ชีออยแล้วก็แม่ชีปุ๊กช่วยแนะนำเจ้าค่ะ
ชัดเจนชัดเจน ชัดเจนชัดเจน
ก็เหลือแค่ความเพียรเจ้าค่ะหลวงตา
เพียรรู้เท่าทัน ปัจจุบันขณะมีผู้ไปเสวย มีผู้ไปเสวย ทุกปัจจุบันขณะถ้า ไม่มีสิ่งที่ไปเสวยสิ่งที่ไปยึดและไม่มีผู้ไปยึด ความทุกข์ในใจก็ไม่มีกิเลสตัณหาและความทุกข์ก็จะไม่มี ทุกปัจจุบันขณะถ้ามีสิ่งที่เสวยมีสิ่งที่ยึดถือ มีสิ่งที่อยากเอาอยากได้อยากเป็น ส่วนที่ไม่พอใจก็ดิ้นรนผลักไสด้วยความไม่พอใจ เรียกว่ายึดทั้งพอใจและไม่พอใจ อย่างนี้ก็จะเป็นทุกข์เป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นทุกข์ แต่ถ้าทุกปัจจุบันขณะ ไม่มีผู้เสวย จะดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปกุศลอกุศลไม่มีผู้เสวยไม่มีผู้ยึดแต่อย่างเดียวนั่นแหละ กิเลสมันก็เป็นกิเลสที่ดับไปแต่กิเลสใหม่ไม่มี กิเลสตัณหาใหม่ไม่มีความทุกข์ใหม่ก็ไม่มีเรื่อยไป ตราบใดที่ไม่มีผู้ยึด กิเลสตัณหา แล้วก็ความทุกข์อันใหม่ก็จะไม่มีมีแต่ ที่ก่อนหน้านั้นอาจจะมีกิเลสตัณหาแต่ผู้ยึดไม่มีดังนั้นเมื่อไม่มีผู้ยึด มันก็ไม่มีสิ่งที่ยึดและไม่มีตัวตนของผู้ยึด ไอ้อันใหม่ในปัจจุบันขณะเขาจะไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีผู้ทุกข์ ภาษาสมมติเขาก็เลยเรียกว่านิพพานเมื่อไม่มีผู้ทุกข์ก็เรียกว่านิพพาน นั้นนิพพานก็จริงๆก็คือไม่มีผู้ยึดทั้งสังขารและวิสังขารซึ่งเป็นนิพพานธาตุก็แม้แต่นิพพานก็ไม่มีผู้ยึด ไม่มีผู้อยากได้อยากเอานิพพานอยากเป็นอย่างนี้มันก็ยึดนิพพานไว้ล่วงหน้าว่าจะไปเอานิพพานในอนาคตก็ทุกข์อีก ดังนั้นเนี่ย นิพพานที่แท้จริงมันคือสิ้นผู้ยึดทั้งสังขารปรุงแต่งที่เกิดดับ แล้วก็สิ้นยึดทั้งวิสังขารซึ่งเป็นนิพพานธาตุ เมื่อไม่มีผู้ยึดมันก็เลยไม่มีผู้ทุกข์ ดังนั้นความไม่มีผู้ทุกข์กับสังขารไม่มีผู้ทุกข์กับนิพพาน ไม่มีผู้อยากหรือไม่อยากกับสังขารไม่มีผู้อยากหรือไม่อยากกับนิพพานมันก็ไม่มีผู้ทุกข์เนี่ย นั้นนิพพานธาตุมันเป็นธาตุที่มีอยู่แล้วคือใจเราเนี่ยทุกคนใจบริสุทธิ์ใจแท้ มันเป็นอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วทุกคนส่วนสังขารก็คือขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับก็มีอยู่แล้ว รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นสังขารหมดเป็นความปรุงแต่งเป็นสิ่งที่เกิดดับเป็นเครื่องมือที่ใช้ทำงานเป็นสังขารปรุงแต่งแต่มันก็ปรุงแต่งอยู่ในใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่เป็นธาตุนิพพานที่ไม่เกิดไม่ดับไม่มีอะไรปรากฏเป็นสุญญตาธาตุ เป็นอนัตตาไม่มีอะไรเกิดดับ เนี่ย ฉะนั้น ตัวความเป็นตัวตนของเราไม่มีอยู่ในสังขารและไม่มีอยู่ในนิพพานธาตุก็เรียกว่าสิ้นยึดสิ้นผู้เสวยทุกปัจจุบันถ้าสิ้นไม่มีผู้ยึดทั้งสังขารปรุงแต่งและไม่มีผู้ยึดทั้งนิพพานธาตุ มันก็ไม่มีผู้ทุกข์ภาษาสมมติเขาเรียกว่านิพพาน ผู้ที่ไม่มีผู้ยึดและไม่มีสิ่งที่ยึด แล้วนิพพานแล้วเขาภาษาสมมติเขาเรียกว่าพระอรหันต์ดังนั้นพระอรหันต์ไม่ได้หมายถึงห่มผ้าเหลืองพวกท่านถ้าไม่มีผู้ยึดและไม่มีสิ่งที่ยึด มันก็จะนิพพานเรื่อยไป จนกว่าท่านไปมีสิ่งที่ยึดหรือมีผู้ยึด มันจะเป็นกิเลสตัณหาและทุกข์ทันที แต่จิตเนี่ยอาการทั้งเป็นเวทนาและจิตเนี่ย กายเวทนาและก็จิตและก็ธรรมเนี่ย มันมีสี่อย่างเนี่ยในร่างกายจิตใจเราเนี่ยมันจะดีไม่ดีมันจะสุขทุกข์บุญบาปกุศลอกุศลไม่มีผู้ยึดสักอย่างเดียวกิเลสตัณหาใหม่และความทุกข์ใหม่ไม่มีมีแต่กิเลสตัณหาและความทุกข์ที่มันผ่านไปแล้วจบไปแล้วจบไปแล้ว เข้าใจถูกต้องแล้วเข้าใจถูกต้องแล้ว เหลือแต่ว่า รู้จริงแล้วเข้าใจจริงๆแล้วตอนนี้เห็นได้ใจจริงๆไหมเห็นมันจริงๆได้ใจจริงๆไหมเนี่ยเราเป็นความจำหรือเป็นความจริงที่รู้จริงเห็นจริง แล้วก็สุดท้ายก็ ใจก็สิ้นยึดสิ้นตัวตนจริงๆถ้าใจสิ้นยึด สิ้นยึดหมายถึงว่าไม่มีสิ่งที่ยึดที่หมายที่คาดหวังที่จะไปเอาไปได้ไปเป็น แล้วก็ไม่มีผู้ยึดก็จะนิพพานเรื่อยไป
ก็คือยังเป็นสัญญาอยู่ค่ะหลวงตายังไม่ได้เห็นถึงใจจริงๆค่ะก็ยัง
แต่ยังไงก็ขอให้สัญญามาถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิก่อน
ค่ะเจ้าค่ะ
แล้วก็พอเห็นจริงรู้จริงเห็นจริงพอเป็นจริงก็ ตอนนี้นิพพานจริงคือใจอ่ะมันสิ้นยึดสิ้นตัวตนจริงๆรู้แจ้งแก่ใจวันนี้สิ้นยึดสิ้นตัวตนแล้วไม่มีสิ่งที่ยึดไม่มีสิ่งที่หมาย ไม่มีตัวตนของผู้ไปยึด ไม่มีทั้งสิ่งที่ยึดสิ่งที่ถูกยึดแล้วไม่มีทั้งตัวตนของผู้ไปยึด ในทุกปัจจุบันมันจะเป็นนิพพานเรื่อยไป เพราะฉะนั้น พอ สังขารของขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยถึงแก่ความสิ้นอายุขัยก็ธาตุขันธ์ก็แตกดับไป แต่ผู้ยึดไม่มีแล้วแล้วสิ่งที่ยึดก็ไม่มีมันก็เลยไม่วิญญาณมันก็เลยไม่มีที่ไปต้องรับกรรมแล้วไปเกิดในร่างใดต่อไป วิญญาณก็ดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อมารทั้งหลายก็ตามหาวิญญาณน่ะไปรับผลของกรรมไม่ได้ต่อไป มารทั้งหลายก็ตามหาวิญญาณไม่พบเพราะวิญญาณก็ เมื่อไม่มีเชื้อเสียแล้วเชื้อมันคือ สิ่งที่ยึดแล้วก็ผู้ไปยึด ถ้าไม่มีทั้งสิ่งที่ยึดและผู้ไปยึดไม่มีสิ่งที่หมายไม่มีสิ่งที่หวังไม่มีสิ่งที่ปรารถนา มันก็เลย หมดที่จะไป วิญญาณก็ไม่มีที่จะไปเมื่อไม่มีที่จะไปก็ไม่ต้องมาอีกไม่ต้องมาเกิดอีก ไม่มีการตั้งอยู่ได้ต่อไปก็ดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อมารทั้งหลายก็ตามหาวิญญาณนั้นไม่พบอีกต่อไป
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้ว สาธุ เริ่มชัดเจนเริ่มชัดเจน ว่าไงแท็บ
กราบนมัสการหลวงตาแม่ชีทุกท่านแล้วก็ขอโอกาสทุกท่านนะคะ
อ้าวแล้วส่งกันบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่งกันบ้านว่าเวลาไปใช้ชีวิตจริงๆเจ้าค่ะก็น้อมนำธรรมที่หลวงตาสอน ไปใช้ แล้วก็
กินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมทำงานก็อยู่กับธรรม แล้วสุดท้ายก็ตายไปกับธรรมที่ ไม่มีที่หมายไม่มีที่ยึดไม่มีตัวตนของผู้ไปยึด สองอย่างนะไม่มีที่หมายไม่มีที่ยึดไม่มีสิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็ไม่มีตัวตนของผู้ไปยึดไปหวังไปปรารถนา วิญญาณก็ทุกปัจจุบันขณะวิญญาณก็ไม่มีตัวตน ไม่ต้องรับผลของกรรม ต้องอยู่กับธรรม ด้วยความไม่ประมาทนะ ถ้าประมาทก็ทิ้งธรรม ถ้าอยู่กับธรรมก็เป็นผู้ไม่ประมาท ขอให้รู้ว่าอะไรเป็นธรรม แล้วก็รู้ว่าทุกปัจจุบันทิ้งธรรมไปแล้ว เพราะฉะนั้นที่ท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่พุทธเจ้าท่านว่า ให้เอาธรรมเนี่ยเป็นเรือข้ามฟาก ข้ามทะเลทุกข์โอคะโอคะแปลว่าทะเลทุกข์ คือทะเลทุกข์แห่งความทุกข์ที่เราอยู่เนี่ยทุกข์ไปด้วยความคิดและอารมณ์ที่คลื่นลมที่รุนแรง ฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิตทุกข์ยากลำบาก เนี่ย นานับประการ ก็อาศัยธรรมเนี่ยเป็นเรือข้ามฟากทะเลทุกข์ แล้วก็จนกระทั่งข้ามฟากไปได้ เพื่อนิพพาน เพราะฉะนั้นธรรมเนี่ยทุกปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ว่าทิ้งธรรมไปเป็นโลกไปเป็นกิเลสถ้าทิ้งธรรมก็ไปเป็นโลกมันจะเป็นกิเลสตัณหา ไปยึด มีตัวตนของผู้ยึดมีสิ่งที่ยึด มันก็จะเป็นกิเลสตัณหาเป็นทุกข์เรื่อยไปเรียกว่าทิ้งธรรมไปจมทะเลตาย กระโดดเรือ กระโดดเรือธรรม เนี่ย ก็กระโดดเรือไปฉลามกินตายจมน้ำทะเลตาย แต่ถ้าไม่ทิ้งเรือ มันก็ปลอดภัยตลอด กินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมใช้ชีวิตอยู่กับธรรมตามปกติ แล้วตายไปกับธรรม ธรรมมันคืออะไรธรรมก็คือเนี่ยที่โยมก็พูดเมื่อกี้เนี่ย ก็คือ ไม่มีสิ่งที่ยึด ไม่มีคนที่ยึด ไม่มีผู้ยึดไม่มีสิ่งที่ยึดไม่มีสิ่งที่คาดหวังคาดหมาย ที่จะไปเอาในอดีตในปัจจุบันไม่ยึดสิ่งใดในอดีตไม่ยึดสิ่งใดในอนาคตไม่ยึดสิ่งใดในปัจจุบัน ในอนาคตก็คาดหมายคาดหวังจะไปเอาไปได้ไปเป็นอะไร เช่นเจ้าจะไปเอานิพพานในอนาคต จะไปได้นิพพานในอนาคต อย่างนี้ก็ยึดไม่สิ่งที่หมายที่คาดหวัง วิญญาณก็จะไปต่อได้ ก็จะมีการไปเมื่อมีการไปก็ต้องมีการมามีการตั้งอยู่ เมื่อวิญญาณมีการไปมีการมามีการตั้งอยู่วิญญาณก็ต้องไปรับกรรมไปเกิดอยู่ในร่างใหม่รับผลของกรรมไป แต่ถ้ามันไม่มีที่ยึดที่หมายในอนาคต อดีตก็ไม่หลงแล้วไม่ติดอดีต ผ่านอดีตก็ผ่านไปแล้วในปัจจุบันก็ไม่ยึดรู้ว่าไม่มีสิ่งที่ยึดไม่มีตัวตนของผู้ยึด ได้แต่แค่รับรู้รับทราบแล้วผ่านไปรับรู้รับทราบแล้วผ่านไปรับรู้รับทราบแล้วผ่านไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแค่รับรู้รับทราบแล้วผ่านไปรับรู้รับทราบผ่านไปไม่ใช่เอาจับมาดูก่อนนะคือ มันรับรู้รับทราบผ่านไปว่าทุกอย่างไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่ใช่ขอจับยึดไว้ก่อนพอใจยึดไว้แต่ไม่พอใจปล่อยพอใจยึดไว้ไม่พอใจปล่อยเช่นอาการโปร่งโล่งเบาสบายยึดไว้ไม่ปล่อยไอ้ไหนไม่โปร่งโล่งเบาสบายอย่างนี้ปล่อยอย่างนี้เรียกว่ายึดนะมันไม่ปล่อยมันปล่อยเฉพาะสิ่งที่ไม่ถูกใจไม่ชอบใจไม่พอใจแต่อันไหนเนี่ยที่ถูกใจชอบใจพอใจยึดเอาไว้ ไอ้อย่างนี้มันคัดแยกแบบยึดมีตัวเราเนี่ยไปคัดแยกยึดคัดแยกไอ้ที่ถูกใจจะเอาไอ้ที่ไม่ถูกใจรังเกียจผลักไส แล้วก็พอไม่ได้อย่างใจผลักไม่ได้ให้มันหายไปเร็วๆไม่ได้ก็โมโห หงุดหงิดเช่นอารมณ์โกรธเกิดขึ้นมาแล้วไม่พอใจอยากให้มันหายเร็วๆทำไมไม่หายเดี๋ยวนี้ไม่หายตอนนี้แต่พออารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายดูแจ้เสพอารมณ์นั้นไว้ไม่ปล่อยแต่พอโมโหขึ้นมาหงุดหงิดมีอารมณ์ที่พุ่งพล่านขึ้นมาอยากให้หายเร็วๆเอ๊ะทำไมอารมณ์ที่ไม่ดีมันไม่หายเร็วๆแต่พออารมณ์ที่โปร่งโล่งเบาสบายดูเสพแช่ไม่ปล่อยไม่วางอย่างนี้มัน อย่างนี้เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นไม่ใช่ปล่อยวาง ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ต้องรู้ว่ากินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรม ไปไหนก็ไปกับธรรมไปกับธรรมมีชีวิตอยู่การทำงานอยู่กับธรรมใจก็อยู่กับธรรมรู้ว่ามันอยู่กับธรรมหรือไปอยู่กับกิเลสตัณหาแล้วความทุกข์ ถ้าไปอยู่กับกิเลสตัณหามันก็อยู่กับความทุกข์จมน้ำทะเลทุกข์ตายเรียกว่ากระโดดเรือลงน้ำตาย ตราบใดที่ยังไม่นิพพานมันก็ต้องอาศัยเรือแห่งธรรมนี่แน่ สุดท้ายก็ไม่มีใครยึดเรือเมื่อนิพพานแล้วคือ รู้แล้วว่าไม่มีที่หมายไม่มีที่ยึด มันก็นิพพานแล้วถ้าไม่มีที่หมายไม่มีที่ยึดมันก็ไม่มีตัวตนของผู้ไปยึดไปหมายมันคู่กันน่ะถ้ามีที่หมายมันมีตัวตนผู้ไปหมายไปยึดถ้าไม่มีที่หมายไม่มีที่ยึดมันก็ไม่มีตัวตนผู้ไปหมายไปยึดมันก็อันใดอันหนึ่งก็ถูกหมดถ้าไม่มีตัวตน ไปยึดไปหมายมันก็ไม่มีที่หมายที่ยึดแต่ถ้ามีที่หมายที่ยึดมันก็มีตัวตนมันจะดับอะไรก็ได้ ถ้าดับตัวตนที่จะไปหมายไปยึดมันก็ไม่มีตัวตนไปยึดไปหมายแต่ถ้าดับที่หมายที่ยึดไม่มีอะไรเลยที่จะหมายที่จะยึดได้เพราะทุกอย่างไม่เที่ยงหมดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดทั้งที่หมายที่ยึดและตัวเราผู้หมายผู้ยึดอย่างนี้ก็ มันก็ไม่มีตัวตนไม่มีทุกข์ไม่มีกิเลสตัณหาไม่ทุกข์ไม่ก็ไม่มีทุกข์อย่างเงี้ย แล้วทุกปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องสังเกตอ่านออกเอาถ้ามีที่หมายที่ยึดมันก็เป็นทุกข์สมุทัยเรื่อยไป ไม่มีที่หมายไม่มีที่ยึดไม่มีผู้ยึดมันก็จะเป็นนิโรธเป็นมรรคเรื่อยไป สุดท้ายแล้วสิ้นยึดโดยถาวรที่เชิงก็เป็นนิพพานพ้นจากนิโรธมรรคแล้วพ้นจากทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเพราะว่าไอ้ทุกข์สมุทัยมันจะไปหมายไปยึดหลงไปเป็นขณะจิต แล้วไอ้ สติสมาธิปัญญาหรืออริยมรรคมีองค์แปดก็ไปรู้เท่าทันละละเสียได้ก็จะเป็นนิโรธเป็นมรรค นิโรธแล้วมรรคก็คือมรรคแปดอะเครื่องมือที่จะไปใช้ให้หลุดพ้นจากที่หมายที่ยึดไว้หลงหมายหลงยึดในปัจจุบันขณะยึดอดีตยึดอนาคตยึดในปัจจุบันยึดอดีตก็ไปยึดในปัจจุบันยึดอนาคตหมายไว้คาดหมายไว้ยึดไว้อยากได้อยากเอาอยากเป็นในอนาคตก็มายึดในปัจจุบันในปัจจุบันยึดอะไรก็ยึดในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสติสมาธิปัญญาหรือศีลสมาธิปัญญาในอริยมรรคองค์แปดก็จะต้องมาใช้รู้ละปล่อยวางแล้วก็รู้เท่าทันแล้วก็ละเสียได้รู้เท่าทันแล้วละเสียได้ปล่อยวางเสียได้รู้เท่าทันแล้วละเสียได้ปล่อยวางที่หมายที่ยึดเสียได้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นละก็ต้องละในปัจจุบันมันก็จะเป็นนิโรธเป็นมรรคในปัจจุบัน ดังนั้นนิโรธและมรรคเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยเพื่อมาใช้รู้เท่าทันการยึดในปัจจุบัน เราละเสียได้ในปัจจุบันแต่ถ้าไม่มีสิ่งที่หมายที่ยึดแล้วไม่มีตัวตนของผู้ไปหมายไปยึด วิญญาณก็ดับไปเหมือนไฟเปลวไฟที่เชื้อเหลือแต่กระบวนการทำงานของขันธ์ห้าแต่วิญญาณที่ไปยึดไปรับกรรมไม่มีอีกแล้วตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ตายเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานนิพพานไปก่อนแล้วยังไม่ตายเพราะสิ้นที่หมายที่ยึดสิ้นผู้หมายผู้ยึดแล้ว มันก็ นิพพานไปก่อนแล้วเป็นสอุปาทิเสสนิพพานเหลือแต่รับบาปเคราะห์กรรมของขันธ์ห้าที่เป็นกรรมในชาติก่อนนู้นส่งผลมาให้เกิดเพราะยึดมาต้องมารับผลของกรรมในชาตินี้เหลือแต่ขันธ์ห้าแต่ภพชาติ ที่ใจในปัจจุบันและอนาคตที่จะไปยึดสิ่งใดให้เป็นทุกข์อีกไม่มีแล้ว เหลือแต่ทุกข์ของขันธ์ห้าที่แก่ที่เจ็บที่ตายแต่ผู้ไปทุกข์กับขันธ์ห้าไม่มีมีแต่อาการของขันธ์ห้าที่แก่เจ็บตายไฟธาตุแตกปวดเจ็บปวดทุกข์ทรมานแต่ผู้ไปทุกข์กับอาการที่ทุกข์ไม่มี แล้วก็ขันธ์ห้าก็ตายแตกดับไป แล้ว ก็เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานคือตัวตนของผู้ยึดที่หมายที่ยึดไม่มีแล้ว ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เป็นสอุปาทิเสสนิพพาน ก็เหลือแต่ขัดกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าไม่มีผู้ยึดอีกต่อไปแล้วแต่ยังต้องทุกข์กับความเจ็บความปวดของเวทนาอยู่ แล้วก็ตายแตกดับเพราะทนเวทนาไม่ไหวปวดมากจนตาย แล้วก็ ขันธ์ห้าก็ดับไปผู้ยึดไม่มีแต่แรกแล้วก็เป็นอนุปาทิเสสนิพพานคือรับเศษของกรรมส่วนที่เหลือแล้วก็จบลงเป็นครั้งสุดท้ายอนุก็น้อยเป็นเศษกรรมที่เล็กน้อยของร่างกาย แต่ใจที่ยึดแล้วไม่มีแล้วของร่างกาย เข้าใจเนาะ
เข้าใจเจ้าค่ะ
ต้องสังเกตเอานะทุกปัจจุบัน ว่าอยู่กินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรม ไปไหนก็ไปกับธรรมทำงานก็อยู่กับธรรม แล้วก็สุดท้ายก็ตายไปกับธรรม เนี่ย ก็อาศัยเรือเนี่ยธรรมะอันเนี้ยไป ที่สิ้นยึดเนี่ย ถ้ายึดมันก็เป็นทุกข์สมุทัยไม่ยึดก็เป็นนิโรธเป็นมรรคเรื่อยไปในปัจจุบันหรือยึดแล้วก็ละได้เสียในปัจจุบันก็เป็นนิโรธเป็นมรรคเรื่อยไป อย่างนี้ก็เรียกว่ากินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรม อาศัยเรือข้ามฟาก พอที่ยึดหมดแล้วนิพพานแล้วไม่มีแล้วที่ต้องรู้เท่าทันเพราะไม่ยึดอะไรอีกแล้วไม่มีตัวตนของผู้ยึดอีกแล้ว ก็นิพพานแล้วพอนิพพานแล้วก็ไม่ต้องอาศัยเรือไม่มีใครแบกเรืออีกแล้วไม่ต้องมีใครมารู้เท่าทันอีกแล้วเพราะไม่ยึดอะไรจะไปรู้เท่าทันอะไร มันก็เลยกลายเป็นนิพพาน แล้วพอถึงฝั่งนิพพานแล้วก็ไม่มีใครยึดนิพพานเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เฝ้าทรัพย์นิพพานอยู่ ก็ไม่มีใครต้องเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ก็รู้ว่านิพพานก็รู้ว่านิพพานแล้ว ก็ไม่ยึดนิพพาน เพราะนิพพานเป็นสาธารณะทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงนิพพานได้ เป็นธรรมชาติเป็นธาตุแห่งของธรรมชาติ ไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่ใช่เป็นของของเราดังนั้นเรายึดนิพพานไม่ได้เพราะว่านิพพานเป็นของกลางใครก็มีสิทธิ์เข้าถึงนิพพานนี้ได้ เป็นของกลาง เป็นธรรมชาติเหมือนธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุอากาศ ธาตุรู้ ที่บริสุทธิ์เป็นนิพพานเป็นของกลางทั้งหกธาตุดินน้ำลมไฟอากาศแล้วก็ธาตุรู้หรือธาตุนิพพานที่บริสุทธิ์แต่ตอนมันเกิดมาเนี่ยมันเป็นรู้ด้วยอวิชชาคือความโง่ความหลงอยู่มันเลยยึด เกิดมาก็ยึดหมดแหละยึดตัวมันเองแล้วยึดอย่างอื่นด้วย แต่ตัวมันที่ยึดแล้วมันนิพพานแล้วมันก็ ไอ้ธาตุทั้งหมดในดินน้ำลมไฟอากาศธาตุมันก็เป็นธรรมธาตุไปหมดเลย เป็นธาตุบริสุทธิ์ไปหมด ดังนั้นพระอรหันต์ท่านเวลาท่านสิ้นยึดแล้วเวลาเผาดินธาตุดินธาตุน้ำ ที่มันยังปรากฏอยู่เนี่ย พวกผมขนเล็บ ฟันหนังไอ้ที่มันเป็นอวัยวะที่เล็กๆมันก็รวมไอ้น้ำด้วยกับเผาไปรวมๆกันไปรวมเป็นขี้เถ้าเนี่ยพอไปคุยขี้เถ้าก็กลายเป็นเกล็ดเพชรไปหมดเป็นพระธาตุที่เป็นเกล็ดเพชรเลย นั่นเป็นพระธาตุเพราะว่าไอ้ธาตุรู้มันเป็นพระธาตุมันเป็นธรรมธาตุ เป็นธรรมธาตุเขาเรียกพระธาตุเป็นธรรมธาตุมันก็เลยทำให้ดินน้ำลมไฟอากาศ ธาตุอีกห้าธาตุที่มาอาศัยเป็นขันธ์ห้ารวมเป็นหกธาตุมันกลายเป็นพระธาตุไปด้วยหมดแต่ไอ้อากาศมันหายไปแล้วมองไม่เห็นนะ มันก็เลยเหลือแต่ดินกับน้ำที่มันเผาแล้วฉี่ฉี่ฉี่มันเดือดเดือดพุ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 ดแล้วก็ไปรวมกับขี้เถ้า แล้วไปคุยขี้เถ้าเป็นเกล็ดเพชรเต็มไปหมดนี่ก็เรียกว่าเป็นพระธาตุเป็นพระอรหันต์ เกล็ดเพชร โอเคเนาะ
กราบขอบพระคุณหลวงตาที่สอนให้เข้าใจธรรมที่สุดแห่งธรรมเจ้าค่ะ
จ้ะ ก็ดูนะเนี่ยทุกปัจจุบันเนี่ย ยึดมากทุกมากหมองคล้ำไปหมดตาก็ฝ้าฟางซึมเศร้า ถ้าเป็นฌานจิตเป็นฌาน มันก็เป็นฌานมันไม่มีนั่นแหละถ้าจิตเป็นฌานเป็นสมถกรรมฐานไอ้นิวรณ์ห้านิวรณ์ห้ามันไม่มีถ้านิวรณ์ห้ามีอยู่มันเป็นฌานไม่ได้นิวรณ์ห้าคือกามฉันทะ กามฉันทะคือมัน ยึดติดนะพึงพอใจติดใจยินดีอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส คือมันมีความเพลินใจติดใจยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในธรรมอารมณ์ แล้วก็ พยาบาทคือไม่พอใจพอใจกับไม่พอใจติดอยู่ในความพอใจความไม่พอใจ คิดถึงแต่ติดแต่คนที่รัก ผัวเมียลูกหลาน ญาติพี่น้องสมบัติพัฒฐานติดยึดติดยึดอยู่ที่ติดยึด คำนึงถึงติดยึดผูกพันกันพัวพันกันโทรศัพท์ถึงกันทั้งวันไม่เลิกลาอันนี้มันติดยึดหมองคล้ำเศร้าหมองถ้าไป เป็นฌานปุ๊บมันไม่มีแล้วรักกระชัง ไอ้ฝ่ายกามฉันทะข้อหนึ่งข้อสอง ฝ่ายที่รังเกียจ ดีรักชั่วชังเกียรติทุกข์รักสุข ฝ่ายที่รังเกียจไม่มี จนรังเกียจใครจนมาติดอยู่ในจิตรังเกียจอะไรจนมาติดอยู่ในจิตอย่างนี้ยึด อย่างนี้เป็นฌานไม่ได้ แล้วอุทธัจจะกุกุจจะหงุดหงิด รำคาญ เนี่ย เบื่อเซ็งกุ้มฟุ้งซ่านนี่ก็ฌานไม่ได้ หงุดหงิดรำคาญ ข้อสี่วิจิกิจฉา มันสงสัยไปหมด จะปฏิบัติจะทำกับวิธีใดสงสัยไปหมดฟังคำสอนก็สงสัยไปหมดมันจะจริงหรือ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ ไอ้คนที่ขี้สงสัยสงสัยหมดไม่เป็นนักฌานไม่เป็นนักวิปัสสนา แล้วก็ถีนมิทะซึมเศร้า ง่วงเหงาหอนอนซึมเศร้า เนี่ย พวกนี้ก็ไม่มีโอกาสเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา ถ้า นิวรณ์ห้ามันหมดแล้วมันก็เลยเป็นฌาน เป็นฌานเพราะฌานมันปราศจากนิวรณ์ห้า ก็เป็นสมถะพอคือตอนที่มันไปเป็นฌานนะมันไม่มีนิวรณ์ห้า แต่พอได้ฌานแล้วเสพฌานมีตัวตนไปเสพฌานไอ้ตัวตนไปเสพฌานมันก็เสพอย่างอื่นด้วยในโลก เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแต่สีธรรมอารมณ์มันมาเสพที่หลังตอนได้ฌานแล้วแต่ถ้ามันยังมีนิวรณ์ห้ามันได้ฌานไม่ได้แล้ว จิตมันจะรวมไปเป็นปิติเป็นฌานที่สองทุติยฌานไปเป็นสุขฌานที่สามไปเป็นเอกคตาจิตฌานที่สี่เป็นไม่ได้ มันจะต้องไม่มีนิวรณ์ห้าซะก่อนมันถึงจะได้เป็นฌาน ตั้งแต่รูปฌานสี่แล้วอรูปฌานอีกสี่เป็นฌานแปด เนี่ย อากาสานัญจายตนะถ้าเป็นรูปฌานสี่ก็เป็นวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาจิตหรืออุเบกขาฌาน ถ้าเป็นต่อไปอีกอรูปฌานสี่ก็เป็นอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะเข้าอากาศธาตุไปเลย แล้วว่างเปล่าไปไม่มีกายไม่มีจิตมีแต่ความว่างและไอ้ฐานจิตอยู่ในนั้น อันนั้นไอ้ผู้ที่เข้าไปอยู่ในความว่างมันยังไม่ได้ผ่านนะเพราะว่าพวกนี้ก็กลับมามันอยู่ในนั้นตลอดไม่ได้เพราะฌานทั้งหมดอารมณ์ฌานทั้งหมดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาต้องคืนเอาเป็นปกติ แต่พอเป็นฌานแล้วพยายามเสพอารมณ์ฌานประคองรักษาอารมณ์ฌานนั้นพอมีตัวตนเป็นเสพอารมณ์ฌานมันมีสิ่งที่หมายสิ่งที่ยึดวิญญาณมันก็ต้องรับข้อกรรมนะเนี้ยมันก็เป็นตัวเป็นตนแล้วมันก็เลยไปติดโลกได้อีกไปติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสีธรรมอารมณ์เพราะว่ามันเมื่อติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งปุ๊บมันมีตัวตนไปติดแล้วมันก็จะไปติดอย่างอื่นอีกได้ ถ้าติดอย่างเดียวมันไม่มีหรอกติดอย่างเดียวมันจะติดต้องอย่างทำอย่างสี่อย่าง แต่ถ้าพวกมีฌานอย่างเดียวแล้วก็ ไม่ก็มีฌานอย่างเดียวแต่ทั้งโลกก็รู้ว่าไม่ติดอะไรแล้วแต่อยู่แต่ในฌาน เรียกว่าอารูปฌาน แต่พอวิปัสสนาญาณพอจิตสงบแล้วเพราะจิตทุกฌานเนี่ยมันไม่สามารถทรงอยู่ในอารมณ์นั้นได้มันตกอยู่ใต้ ฌานมันเป็นอารมณ์ฌานก็เรียกอารมณ์ฌาน ไม่ทั้งรูปฌานสี่อรูปฌานสี่เป็นอารมณ์เหมือนอารมณ์ฌาน แต่เนี้ยถ้าอารมณ์ฌานมันตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตามันก็จะคืนตัวมากลับมาเป็นปกติฟุ้งซ่านแต่ฟุ้งซ่านแล้วไม่มีตัวตนที่หลงติดไปกับความฟุ้งซ่านยึดติดยึดถือสิ่งใด ไม่ยึดติดยึดถือร่างกายไม่ยึดติดยึดถือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ยึดติดยึดถือสิ่งใดภายนอกได้แต่รับรู้รับทราบและผ่านไปไม่ยึดติดยึดถือสิ่งใด อันนี้ก็เป็นวิปัสสนาญาณ คือรู้แล้วไม่ติด ก็จะเป็นวิมุตติเป็นนิพพานเรื่อยไปถ้ารู้แล้วติดยึดก็จะ เป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นสมมุติเป็นทุกข์เรื่อยไป เพราะฉะนั้นสมมุติกับวิมุตติมันต่างกันตรงนี้ สมมุติมันคืออะไรเป็นยังไงสมมุติคือรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกปัจจุบัน รู้แล้วติดแล้วยึดก็จะเป็นสมมุติเป็นกิเลสตัณหาเป็นทุกข์เรื่อยไป แต่ถ้ารู้แล้วไม่ติดไม่ยึดสักแต่ว่ารู้ ไม่ติดไม่ยึดก็จะเป็น วิมุตติเป็นนิพพานเรื่อยไป พอตอนนี้พอใจมันสงบแล้วเนี่ยไปถึงฌานแล้ว ใจมันสงบแล้วมันก็จะรู้เองว่า ยึดแล้วติดรู้แล้วยึดหรือติดมันก็จะเป็นทุกข์มันก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เพราะใจมันสงบแล้วคนเราคนมันเคยพบใจที่สงบ พอมันไปยึดสิ่งใดแล้วมันทำให้ใจไม่สงบมีความทุกข์ความเล่าร้อนด้วยไฟ มันก็เป็นทุกข์มันก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันก็ไม่เอาแล้วเพราะว่ามันเข็ดขยาดแล้ว เข็ดขยาดกับการไปยึดสิ่งใดรู้แล้วติดไปยึดสิ่งใดให้เป็นทุกข์มันทุกข์เหลือเกินทุกข์เหลือเกินเราทุกข์มามากเหลือเกินเราไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมันเข็ดขยาดเนี่ยเขาเรียกว่าคนที่เจ็บแล้วรู้จักจำ แต่คนที่เจ็บแล้วไม่จำ ทุกข์อยู่นั่นแน่ ทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์แล้วทุกข์อีก ไม่เจ็บก็เรียกเจ็บไม่จำ พวกนี้ทนทานกับทุกข์ ทนทานกับทุกข์เจ็บแล้วไม่จำไอ้คนที่เจ็บแล้วจำมันก็โอ้ยไปแตะไอ้นี่เขาหน่อยทุกข์ ไปยึดไอ้นี่เขาหน่อยก็ทุกข์ยึดอะไรก็ทุกข์หมดไปคาดหมายไปหวังไปปรารถนาไปอยากได้อยากเอาอยากเป็นอะไรหรือไม่อยากอะไร กับสิ่งใดเข้ามาอยากหรือไม่อยากทุกข์ทันทีโอ้ยอยู่ดีๆไม่ชอบหาเรื่องเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ลองนั่งเอากระดูกมาแขวนคออยู่ดีๆหาเรื่องทุกข์ หาเรื่องทุกข์มาเผาเอาไฟกิเลสมาเผาใจตัวเองแล้วไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ ไฟแห่งความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะ ถือตัวถือตนเนี่ย อาหารการมะมังการกูมึงของกูของมึงตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตอนเนี้ยเนื้อก็ไม่ได้กินหนังไม่ลองนั่งก้างเอาก้างมาแขวนคอเอากระดูกมาแขวนคอทำใจให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเหมือนหมาเนี่ยมันกินจนอิ่มแล้วนะพอตัวอื่นจะเข้ามากินมั่งมันก็ แล้วก็กัดเข้าไปทั่วตัวอื่นแล้วไม่ได้กินเพราะว่ามัน วางก้ามใหญ่โตไปหมดแต่ตอนที่มันก็กินอิ่มแล้วแล้วมันก็กินไม่ได้ตรงนั้นน่ะมันก็ หวงเอาไว้จะเก็บไว้กินในชาติต่อๆไป อ้าว